สวัสดีครับท่านผู้ปกครองเด็กอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนพบเจอกับคุณครูไลคุณครูน้อยคุณครูกิ๊กเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาในหน่วยวันแม่แห่งชาติก่อนที่จะไปเรียนนะครับเรามาออกกำลังกายกับเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ เด็กๆลุกขึ้นมาเลยนะครับไปออกกำลังกายพร้อมคุณสามคนเลยครับเด็กๆ
จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่ กุกุไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่ กุกุไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย
เด็กๆครับหลังจากเราออกกำลังกายเรียบร้อยในเพลงแม่ไก่ชวนลูกไก่ไปกินอาหารนะครับเด็กๆเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติกันเลยนะครับ คุณครูกิ๊กครับถ้าพูดถึงวันแม่แห่งชาติแล้วเราจะนึกถึงใครครับคุณครูกิ๊ก
ถ้าพูดถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะคุณครูกิ๊กก็จะนึกถึงพระบรมราชินีนาถหรือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
เอ๊ะพวกเป็นใครครับคุณครูกิ๊ก
พระองค์นะคะก็เป็นพระมารดาของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
พูดง่ายๆคือเป็นคุณแม่นะครับของรัชกาลที่สิบ
ถือได้ถือเป็นแม่ของแผ่นดินนั่นเองค่ะ
อ๋อเป็นแม่ของแผ่นดินด้วยนะครับเด็กๆทำไมต้องเป็นวันที่สิบสองสิงหาล่ะครับคุณครูกิ๊ก
วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบร ราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองค่ะ
เด็กๆครับพูดง่ายๆคือเป็นวันเกิดของ พระชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับเด็กๆจึงถือเอาวันที่สิบสองสิงหานั้นเป็นวันแม่แห่งชาติของทุกปีนะครับคุณครูไรครับ นอกจากวันแม่แห่งชาติแล้วมีสัญลักษณ์อะไรเป็นตัวแทนวันแม่บ้างครับคุณครูไร
ตัวแทนวันแม่คุณครูจะนึกถึงสีฟ้าเลยค่ะคุณครู
ทำไมต้องเป็นสีฟ้าสีอื่นไม่ได้เลยครับคุณครูไร
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสีฟ้าเป็นสีประจำพระองค์ก็คือสีของวันศุกร์นั่นเองค่ะ
เป็นสีประจำพระองค์นะครับสีฟ้านะครับเด็กๆจะสวมจะเห็นท่านผู้ปกครองสวมใส่ชุดสีฟ้าไปงานวันแม่กันนะครับเด็กๆนอกจากสีประจำพระองค์แล้วมีอะไรอีกครับคุณครูไร
นอกจากสีประจำพระองค์แล้วก็นึกถึงดอกมะลิค่ะ
ดอกมะลิทำไมต้องเลือกเอาดอกมะลิครับ
เพราะดอกมะลิเราจะใช้ในการไหว้ไหว้แม่ในวันแม่นะคะ
เพราะอะไรครับถึงเอาดอกมะลิ
เพราะว่าดอกมะลินี่เปรียบเสมือนสีขาวอันบริสุทธิ์ เราจะใช้บูชาพระในวันพระและดอกมะลินี่จะสื่อความหมายถึงความรักที่แม่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลายค่ะ
อ๋อเด็กๆดอกมะลินี้มีสีขาวกลิ่นหอมนะครับเด็กๆเปรียบเสมือนความรักของคุณแม่นั่นเองใช่ไหมครูไล
ใช่ค่ะ
ก็เลยยึดถือเอาดอกมะลินั้นเป็นดอกไม้ประจำวันแม่แห่งชาตินะครับเด็กๆเป็นไงครับเด็กๆวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติไปแล้วคุณครูกิ๊กมีอะไรให้เด็กๆทำไหมครับวันนี้
นี่นะคะคุณครูกิ๊กก็มีใบงานประจำหน่วยนะคะ ก็คือการระบายสีภาพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ หรือว่าแม่ของแผ่นดินของเรานะคะ และระบายสีภาพ ดอกไม้ประจำวันแม่นะคะ ก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งกลับมาในไลน์กลุ่มห้องของเราด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆครับคุณครูทั้งสามคนรอตรวจผลงานเด็กๆอยู่นะครับเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้าในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
คำศัพท์ประจำหน่วย Mother Day วันแม่แห่งชาติ Jasmine ดอกมะลิ